กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ SOMSRANG Life Story ขอนำท่านผู้ชมครับมาชมการรีวิวนะครับเลื่อยโซ่ไร้สายนะครับผมของแบรนด์ Masaru นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องกันนะครับ ว่าเขามีอะไรแถมมาบ้างนะครับคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาไทย ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ใบรับประกันนะครับ สินค้านะครับผมก็เป็นแบบสแกนนะครับออนไลน์นะครับผมนี่ขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวเครื่อง แล้วก็แบตเตอรี่ สอง ก้อนอะแดปเตอร์ชาร์จ โซ่เลื่อยนะครับ แท่นจับนะครับ ถุงมือ หนึ่ง คู่ การ์ดบังใบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์ สิบสอง นิ้ว น้ำมันนะครับ แล้วก็จุกหยอดนะครับ แล้วก็ประแจนะครับหกเหลี่ยมกับหัวแฉกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตะไบลับคมนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องกันคร่าวๆนะครับ จำนวนรอบนะครับผม สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็บาร์ สิบสอง นิ้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ อันดับแรกก็จะถอด ฝาครอบออกก่อนนะครับบาร์โซ่นะครับ เข้ากับโซ่กันนะครับ ผมก็ตรงฟันเลื่อยตรงนี้นะครับ ก็ให้สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมีลูกศรบอกนะครับ ให้วางลูกศรเนี่ยตรงของโซ่กับบาร์เนี่ยให้ตรงกันแค่นั้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมคล้องเข้ากับเฟืองกันนะครับ แล้วก็วางบาร์ลงไปนะครับ ใส่ฝาครอบลงไปขันล็อกนะครับ ผมก็อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เดี๋ยวเราตั้งโซ่อีกทีหนึ่งนะครับ ผมขันหลวมๆประคองไว้ก่อนนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับโซ่ก็จะเริ่มตึงแล้วนะครับผมนี่โอเคทีนี้เราก็ทำการขันหกเหลี่ยมนะครับในการล็อกบาร์นะครับ เพื่อไม่ให้เคลื่อนนะครับผม ทีนี้เราก็มาทำการใส่มือจับกันนะครับผมใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับผม สวิตช์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ safety นะครับ ก็ต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะสตาร์ทได้นะครับ ไม่งั้นมันจะล็อกไว้แบบนี้นะครับผมนี่ ก็เป็นสวิตช์ safe นะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราก็ควรจะหยอดน้ำมันนะครับ ก่อนใช้งานนะครับผมนี่ หลังจากที่เราหยอดน้ำมันไปแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมโอเคไป ตัวนี้นะครับ ไม้กระถิน เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ก็คือ แปด นิ้วนะครับ โอ้ ตัดแบบง่ายดายเลยนะครับ กองไม้ ข้างหลังที่ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเป็น ไม้ที่ตัดด้วยเลื่อยตัวนี้นะครับผม